แย่เลยนะฮะเพราะว่าแค่นี้ก็มือเต็มแล้วถ้าจะต้องให้เล่นกีตาร์อีกมือนึงก็ไม่ไหวจริงๆ
ต้องการเวลาแบบที่น้องร้องอะคูสติกอะ เขาร้องเพลง
ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน รอกับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตที่คงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิม แต่ไม่มีวี่แวว เธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหน เธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้าง เธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบ ว่า ฉันอยู่รักเธอ เอาขอดูมือหน่อย อยากเธอเหลือเกิน ตั้งแต่ที่เราได้เดิน แยกทาง ฉันมีความคิดหลายๆอย่าง ไหนๆก็ไม่ได้ตีกลองแล้วเดินร้องเลยดีกว่า ได้พูดไป แต่กลับมานึกขึ้นได้ในเวลานี้ ในวันที่เธอเดินจากฉันไปแสนไกล หากเธอนั้นยังอยู่จะกอดเธอให้ชื่นใจ และคอยพูดออกไปทุกสิ่งที่อยู่ในใจช่วยกันครับอยากจะ ขอบคุณครับ เห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เค มีคนหนึ่งเคียงข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ไป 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 ตายแล้ว อย่าบอกให้ผมดีใจด้วยการเอากล่องเปล่ามานะ ไม่ใช่นะ ข้างในเป็นปูปลาร้าหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะ ว้าว iPad ครับทุกคนครับ ผมได้ iPad ครับ ว้าวให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันได้ฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบ ว่าขอบคุณมากสำหรับ iPad ครับ ขอบคุณมากมากครับ ของขวัญชิ้นแรกมาเร็วกว่าที่คิดนะครับ แต่ก็เป็นชิ้นที่ผมประทับใจครับ อันนี้รุ่นหนึ่งรุ่นสองครับเนี่ย รุ่นสองแล้วโอ้โห ถ้าเกิดว่า ใครพอมีความกรุณานะฮะตอนนี้ iPhone 4S ได้ออกแล้วนะครับ ล้อเล่นแน่ล้อเล่นล้อเล่นนะฮะมันจะเกินไปหน่อยได้อยากจะเอาอย่างนะฮะ ขอบคุณครับ ว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับ วายขอบคุณครับโอ้ พวงมาลัย ยาวเกือบเท่าหัวเข่าเลย ตาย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 เก็บก่อนเก็บก่อน ขอบคุณมากครับป้าจิมนะครับ อยากฟังเพลงอะไรกันอีกครับอยากฟังเพลงอะไรอีกครับ
รักยังไม่ต้องการเวลารักไม่ต้องการเวลา
รักยังไม่ต้องการเวลานะครับ เพลงนี้เพลงผู้หญิง
อ้าวสามารถไหมล่ะ
เล่นได้ไหมพี่ ได้เหรอที่ผู้ชายเล่นได้ป่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวจัดให้นะครับผมจำเนื้อไม่ค่อยได้เพลงผู้หญิง เอาเพลงสนุกสนานก็ได้ใครมีเพลงอะไรอยู่ในใจ
ทุ้มอยู่ในใจ
ทุ้มอยู่ในใจเหรอได้ใช่ไหมพี่จัดไปทุ้มอยู่ในใจครับ ระหว่างที่เรากำลังรอ จับรางวัลกันอยู่นะครับ มาฟังเพลงนี้กัน ผมให้พี่ปีหน่อยครับ มือกีตาร์สุดหล่อนะฮะ นี่คือทำนองเพลงเก่าหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ก็นึกถึงวันเก่า เนิ่นนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ้มอยู่ในใจ และนี่เป็นเวอร์ชันช้าใช่ไหมฮะผมนึกว่าจะเล่นเวอร์ชัน Big Ass มันได้ป่ะ นี่คือความหลังที่จะร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาจะคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากนั้น วันนี้จะเป็นไง ฉันอยากจะรู้และนาฬิกานั้นไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาจะไม่ทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ผมรู้ว่าพี่ร้องได้พี่ต้น ไม่ด้วยอะไรอยู่บนรถทัวร์เห็นร้องจังเลยอยู่ตรงนี้ร้องไม่ได้ อ๋อร้องได้แต่สุนทราภรณ์ใช่ไหม เวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้อ่ะสักท่อนหนึ่ง เวลาที่หมุน พอไม่จ่อปากร้องไม่เป็นเลย พี่ได้ยังไงเนี่ย อะไรครับตรงนี้ อยากร้องเพลงใช่ไหมครับ อ๋อ นี่มาเป็นแถวเลยยังไม่ถึงวันเกิดผมนะครับ พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวให้ตอนนี้หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรให้แล้วนะ เดี๋ยวเก็บไปก่อนเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ ร้องไงนะพี่ ร้องไงต่อนะใครจำได้บ้าง มันไม่เห็นเป็นอย่างใจ กระใจกระเจิงผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนกันไปใหญ่ เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจเฮียป้อมครับมือกลองมาแล้วครับโอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยครับ วันเวลานั้นไม่เคยขี้เกียจเดินนาฬิกานั้นไม่ทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคง มีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราในวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้มในใจ ถ่ายรูปก็ร้องได้ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ้ม ในใจ